สวัสดีครับนะครับเนาะ คลิปนี้นะครับเนาะตำหมากต้องนะครับ หรือว่าหมากกระท้อนนะครับเนาะภาษาไทยเพิ่นเอิ้นนะครับ แต่สำหรับบ้านนอกเฮานะครับเนาะอีสานเขาก็สิเอิ้นหมากต้องนะครับก็มีหมากต้อง ลูกหนึ่งนะครับเนาะหน่วยหนึ่งนะครับแล้วก็มี พริกนะครับพริกสดนะครับเนาะผมจะใส่พริกสดแล้วก็มี ผงปรุงรสนะครับแล้วก็มีน้ำปลาร้านะครับเนาะแล้วก็มี น้ำปลานะครับเนาะมีครกนะครับเนาะสากนะครับ ปอกเปลือกบักตองก่อนนะครับเนาะขั้นตอนแรกนะครับ ก็พอดีนะครับเนาะได้บักตองมาหน่วยหนึ่งนะครับ คิดอยากกินตำบักตองนะครับ โดนๆจังได้กินเทื่อนึงนะครับเนาะ พอปอกเสร็จนะครับเนาะเฮาก็ ไปล้างน้ำนะครับ เสร็จแล้วนะครับเนาะปอกบักตองนะครับ แล้วก็เฮาก็เอาไปล้างน้ำนะครับ วันนี้เฮาก็ล้างน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ บ่ได้กินมาดนแล้วนะครับเนาะคิดอยากนะครับ จังหวะได้บักตองมาพอดีนะครับเนาะ ก็ หน่วยเดียวก็คือสิพอนะครับเนาะ กินพอหายอยากนะครับ สับอย่างเร็วเลยนะครับเนาะ แล้วก็ซอยเลยนะครับ มักชิ้นน้อยชิ้นใหญ่นะครับเนาะก็ ซอย ตามใจใจชอบนะครับ ใครอยาก ใครมักชิ้นใหญ่นะครับเนาะก็เอาชิ้นใหญ่นะครับเนาะ กำลัง สุกนะครับ น้ำลายไหลนะครับเนาะขนาดอ่า ยังข้างในต่ำนะครับ เบิ่งเม็ดมันนะครับเนาะ เนื้อเยอะนะครับ เนี่ยครับ หน่วยหนึ่งก็ได้บักหลายเติบนะครับเนาะ มาบันนี้ก็ ใส่พริกนะครับเนาะผมใส่พริกสดนะครับเนาะก็ประมาณสี่หน่วยนะครับ ตำนะครับ ตำพริกเสร็จนะครับเนาะ ก็เอาบักตองลงนะครับเนาะ ใส่ผงนัวลงไปนะครับเนาะใส่หลายแซ่บหลายนะครับใส่หน่อยก็แซ่บหน่อยเด้อนะครับเนาะ เกลือนะครับ ใส่หลายก็เข้มเด้อนะครับเนาะเกลือเนาะ ใส่สักหนึ่งก้อนนะครับเนาะ กะปรุงตามใจชอบนะครับ ปลาร้ากะหนึ่งช้อนนะครับเนาะ สองช้อนนะครับเนาะปลาร้านะครับ น้ำปลาก็ใส่น้อยหนึ่งนะครับเนาะเพื่อไว้นะครับใส่หลายเดี๋ยวมันเข้มนะครับเนาะ หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้นะครับเนาะ น่ากินมากนะครับเนาะน่าทานนะครับเนาะ มานะครับเนาะทุกท่านนะครับ มากินตำบักต้องนำกันนะครับเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะสำหรับตำบักต้องนะครับ ทีนี้ก็มาทานนำกันเด้อนะครับเนาะมามานะครับ ตอนนี้ก็ เที่ยงครึ่งพอดีนะครับเนาะ น้ำลายแตกนะครับ แซ่บๆนะครับ ครับเนาะ พริกซีหน่วยพอดีนะครับพอดี โดดๆจะกินที่นึงเนาะครับเนาะ แซ่บแซ่บไรนะครับเนาะ พริกซีหน่วยนะครับ ก็ออกเผ็ดๆในจังหน่อยเนาะ เนาะ แซ่บหลายนะครับ เม็ดนะครับเนาะบ่ต้องทิ่มนะครับเนาะ กลืนเลยนะครับ
Oh no!
อืมอ่า มันเม็ดบ่ใหญ่นะครับเนาะอ่ากลืนเลยนะครับเนาะ อืม แซ่บนะครับแซ่บแซ่บแซ่บ หมดนะครับเนาะ บักตองหน่อยนึงนะครับพอดีพอดีนะครับเนาะ แซ่บนะครับเนาะ โดนๆจะกินเท่านึงนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะก็ขอจบไปเพียงแค่นี้เด้อนะครับเนาะอ่าเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ อ่าสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับเนาะ